สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาเจาะลึกนะคะกับ Nissan Kicks ว่ามีความพิเศษยังไง แล้วทำไมถึงต้องซื้อรุ่นนี้ค่ะ ซึ่งวันนี้จิ๊บอยู่นะคะกับพี่พล Product Genius นะคะของ Nissan Bit พี เค เดี๋ยวพี่พลจะพาพวกเรามาเจอกับรุ่นนี้กันค่ะ
ครับผม รุ่นนี้คันนี้เลยก็คือรุ่นท็อปเลยนะครับเป็นรุ่น วี แอล นะครับแน่นอนว่า ทั้งดีไซน์ของเขาก็คือหลังคาได้หลังคา two-tone ด้วยนะครับรวมถึงภายในที่เป็นสีส้มแทนนะครับก็คือภายใน two-tone ด้วยนะฮะ
เห็นแล้วชอบเลยค่ะ
อันนี้คือแว็บแรกเลยที่ชอบเลยนะฮะ ลงมาที่กระจังหน้า ไหนๆพูดเรื่องความสวยไปแล้วก็พูดถึงโลโก้ลูกค้าชอบสงสัยว่าโลโก้ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
มันดีไซน์สวยอย่างเดียวหรือเปล่า
ที่เห็นคือเรียบไปเลยค่ะพี่พลสวยมาก
อ่า อ่าจริงๆจะบอกว่าตรงนี้คือเรดาร์ที่เป็นของระบบเตือนการชนด้านหน้าแล้วก็เบรกฉุกเฉินอัจฉริยะ
ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้อีกสำหรับรุ่นนี้
นะครับ อ่าก็จะได้ความปลอดภัยเผื่อเราขับรถแล้วเราเผลอหรือเล่นมือถืออะไรเงี้ยซึ่งมันมีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอน
จะทำให้คุณปลอดภัยมากๆสำหรับตัวนี้
อ่าใช่
มีทั้งเตือนและตัวนี้เห็นเห็นว่าเบรกให้ด้วยใช่ไหม
เบรกให้ด้วยใช่ครับผมอ่า แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าซึ่งนิสสันให้เป็นสเปคเป็นแบบ
ค่ะ
Full แอล อี ดี
อืม
อ่าซึ่ง Full แอล อี ดี นั่นก็คือ ทั้งไฟสูงไฟต่ำรวมถึงไฟเลี้ยวเนี่ยใช้ แอล อี ดี ให้เลย
ทั้งหมดเลย
ใช่นะครับ
ไม่มีเป็นโปรเจคเตอร์ไม่มีอะไรเป็น แอลอี
อ่า
ดี หมดเลย
ใช่แล้วก็ นิสสันยืนยันว่าในเรื่องของความเป็นธรรมชาติของแสงนะครับก็จะให้แสงที่เป็นธรรมชาติไม่ว่าจะขับขี่ปกติหรือว่าฝนตกเนี่ยยังไงลูกค้าได้ทัศนวิสัยที่ดีแน่นอน
สุดยอดถือว่าได้แบบ
อ่า
full option ด้วยได้ full แอล อี ดี และแถมยังได้ไฟที่ธรรมชาติคือใครฟังก็รักแล้วแหละแค่นี้
อ่า ใช่ฮะ
พี่พลพาพวกเราไปดูด้านข้างกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับโอเคนั่นเลย
นี่
ทีนี้รถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นรถที่เป็น
ค่ะ
เอส ยู วี
ค่ะ
อ่า เอส ยู วี บางทีเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่าเมืองไทยเนี่ยแบบสถานที่ท่องเที่ยวเขาเยอะ
เที่ยวบ่อยเที่ยวได้ตลอดค่ะ
อ่าถูกไหมทะเลภูเขามีเยอะแยะเลย บางทีอยากไปกันหลายคนกลายเป็นไม่มีที่วางของแล้วไม่มีที่วางสัมภาระ
อืม แล้วคันนี้เป็นไงคะพี่พล
นี่เลย ติดตั้งตัวนี้มาให้
โอ้
นะครับทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นของ Nissan Kicks ก็คือมีแหลกหลังคา
ค่ะ
ซึ่งสามารถเสริมอุปกรณ์ได้ก็คือเสริมเป็นราง
ปั่นจักรยานใส่อะไรได้เลยนะคะ
จักรยานกระเป๋าเดินทางวางได้เลยนะครับ
อืม นะคะ จริงๆมองเข้าไปภายในกว้างมาก
อ่า
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
ใช่ อ่า
แต่แต่มีคำถามเกิดขึ้นแล้วล่ะพี่พล
ครับ
นิดนึงได้ไหมคะนี่เราเห็นคำว่า
ไงดีครับ
e-power
e-power อ่าแน่นอน
e-power ติดอยู่ที่ข้างรถอ่ะ
ก็คือเป็นชื่อของ ส่วนหนึ่งของ Kicks ที่เป็นเรื่องใหม่อ่าเป็นเรื่องใหม่ของค่ายรถในไทย
ค่ะ
ในไทยเราก็จะมีทั้งรถไฟฟ้า
ค่ะ
ซึ่งเพิ่งมาใหม่ๆเลยแล้วก็มีทั้งรถที่เป็นไฮบริดนะครับ
อืม ไฮบริดเราจะเคยได้ยินบ่อย
แล้วก็รถที่ยังใช้น้ำมันอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ Nissan Kicks เนี่ย เราอยากจะบอกว่า เขาทำมาเพื่อ อยากให้ลูกค้าได้ขับเหมือนรถไฟฟ้า
อ่า
แต่ไม่ต้องห่วงเรื่องสถานีชาร์จก็คือ
ใช่จริงๆถ้าพูดตรงๆแล้วที่บ้านเราก็จะเจอสถานีชาร์จที่ถือว่าน้อยมาก
เนี่ย น้อยมากใช่ครับ
ค่ะ
บางบางค่ายบอกว่าเยอะแล้วเยอะแล้วก็จริงแต่สุดท้ายแล้ว บ้านเราบางทีชอบหยุดพร้อมกันอย่างเช่นช่วงที่เป็นเขาเรียกช่วงเทศกาลถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
หยุดพร้อมกันปรากฏว่าคนแห่กันไปเที่ยวเหมือนกัน
แน่นมาก
แล้วสถานีชาร์จของเราที่ปกติมันก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว
ค่ะ
กลายเป็นถ้าเป็นช่วงเทศกาลเนี่ยคุณแทบจะไม่ต้องใช้เลยถ้าเป็นรถไฟฟ้า
ไม่ต้องพูดถึงเลย
อ่าแต่ทีนี้ถ้าคุณใช้รถ
ค่ะ
Nissan Kicks เนี่ย แค่มีปั๊มน้ำมัน ก็คือคุณเติมน้ำมันเพื่อให้เครื่องยนต์ปั่นไฟ
ปั๊มน้ำมันเหรอ น้ำมันเข้าไปสู่เครื่องยนต์
อ่า อ่า
หมายถึงเครื่องยนต์ทำหน้าที่ปั่นไฟ
ใช่ครับเครื่องยนต์เขาจะ
โอ้
ต้องมีอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งทำงานคู่กันนั่นก็คือ
ค่ะ
generator
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในหน้าห้องเครื่องเนี่ยครับพอเราเติมน้ำมันให้เครื่องยนต์ติดคู่กับ generator เขาก็จะปั่นไฟ
อื
ให้กับแบตเตอรี่อ่า
ม แบบนี้ไม่ต้องชาร์จไฟเพราะตัวเครื่องยนต์ผลิตไฟเองได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้เจ๋งอ่ะ นะคะ
แล้วทำไมถึงเราชูเรื่องของการขับขี่แบบรถไฟฟ้าเนื่องจากว่ารถไฟฟ้าเนี่ยการขับขี่ก็คือใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับ
ค่ะ
ไม่ได้เอาเครื่องยนต์กับเกียร์มาทำงานคู่กัน
อืม
การขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าก็คือมันจะเด่นเรื่องของการออกตัวหรือว่าการเร่งก็คือถ้าลูกค้ากดคันเร่งเมื่อไหร่มอเตอร์ไฟฟ้าก็พร้อมจะหมุนแล้วก็ทำงานเท่ากับสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยถือว่าดีกว่ารถที่เป็นรถเครื่องยนต์น้ำมัน
อย่างนี้อัตราเร่งยังไงคะพี่
อัตราเร่งดีมากก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้จะใช้เป็นไซส์ใหญ่นะครับก็คือ สามารถให้กำลังได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแรงม้า
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่าที่เด่นมากๆเลยก็คือแรงบิด
แรงบิดเป็นไง
แรงบิดก็จะให้เป็นสเปคที่แรงบิดสองร้อยหกสิบนิวตันเมตร
อ๋อจริงๆถ้าสมมติ ถือว่าไม่น้อยเลยนะพี่พลคะจริงๆบางคนอาจจะไม่รู้ว่าแรงม้ากับแรงบิดสัมพันธ์กันยังไงพี่พลบอกสักนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ครับ อ่า ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของแรงบิดนะครับแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ก็คือเป็นแรงบิดที่มากกว่าเครื่องยนต์
ค่ะ
สองพันห้าร้อย เบนซิน
อืม เยอะ
สองพันห้าร้อย เบนซินเท่ากับ คุณกดคันเร่งเนี่ย
ค่ะ
คุณได้ feel นั้นเลยเหมือนเครื่องยนต์ตัวนี้ได้ได้การขับขี่ที่มีสมรรถนะดีจริงๆนะ
ถ้าเทียบเลยถ้าสมมติคุณเอาคนนั่งเลยนะเพื่อนแบบ
สั่งได้ดังใจ
ก็ไปเครื่องไม่มีอึ
อ่าถูกต้องครับใช่ครับ
สุดยอด
แล้วรถรุ่นนี้นี่คือ จากที่ไป test drive กับลูกค้ามานะครับพาลูกค้าไปทดสอบขับมาเนี่ยยังไงก็ลูกค้าชอบมากๆในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ขับสนุกมากนะครับ
ค่ะ การันตีจากคนที่เขาไปทดลองขับกันจริงๆเลยนะคะ
อ่า แล้วล้อนี่สวยด้วยนะ อ่า
อ่านี่เป็นดีไซน์นะคะ
ดีไซน์ของล้อแม็กก็สวยนะครับแล้วให้แม็กสิบเจ็ดนิ้วเลย
อ่าไซส์ใหญ่ค่ะ
แล้วยางเราก็คือแบบ ไม่มีการกักว่าโอ๊ยเป็นยางสเปคไม่ดียางโยโกฮาม่า
อ่า <laughs> สเปคดีเลยอ่ะโอ้โห
นะครับ อ่าสเปคดีเลยนะครับ
นะคะ
ส่วนด้านหน้าเราพูดไปแล้วว่าเป็น Full แอล อี ดี ถูกไหมครับ
ค่ะ ด้านหลังล่ะคะพี่พล
ด้านท้ายก็จะบอกว่าเป็น Full แอล อี ดี เหมือนกัน
ว้าว
นะครับอ่าอันนี้ต้องดูตอนกลางคืน
อืม
ไฟติดเนี่ยโหสวยมาก
น่าจะสวยเพราะตอนนี้เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ย หลายคนคงจะได้เห็น
ครับ
Nissan Kicks ตามท้องถนนแล้วบ้าง
อืมใช่
คงจะเห็นเริ่มเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ
เพราะตอนนี้หลายคนสนใจมากพี่พล
ใช่
ค่ะ
ยอดจองถล่มทลายมากนะครับอ่า
จริง แต่วันนี้จะได้รู้ลึกเลย เวลามาจองคุณสบายเลยนะคะ
ในส่วนด้านท้ายก็ถือว่าท้ายเราเนี่ย พื้นที่เก็บสัมภาระนี่ลึกมากนะครับ
จริงๆจิ๊กสามารถเข้าไปนอนได้เลย
อ่าถ้าหรือถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางก็ใบใหญ่ๆเนี่ยใส่ได้หลายใบเลยนะครับรวมถึง สมมติถ้าเรา ชอบลูกค้าชอบถีบจักรยานอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีขี้เกียจเอาจักรยานไปวางบนหลังคา
อย่าบอกนะใส่ได้พี่บน
ก็ พับเบาะได้ครับใช่ฮะพับเบาะแล้วใส่ได้ใช่ครับ
พับเบาะแล้วก็ใส่เป็นทั้งคันในนี้เลย โอ้โห
ถือว่าด้านหลังนี่กว้างเลยนะครับอ่า
นี่นะคะ
ด้านหลังกว้างเลย
ใส่เข้าไปได้เลย ด้านในนี่เท่าที่เห็นก็คือพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะคะก็พับราบทั้งหมดได้เลย
ใช่ครับหกสิบสี่สิบได้ อ่า
ว้าว
ถือว่าเรา เป็นเป็นรถที่ อเนกประสงค์มากนะครับอ่า
ค่ะ
นี้เลยกว้างเลยนะครับ
นี่แหละค่ะ ตอบโจทย์นะคะ ของชีวิตหลายๆคนที่ขนสินค้าขนของรวมไปถึงบางคนชอบแต่งบ้านเดี๋ยวนี้บางคนชอบซื้อต้นไม้พี่พล
อืม ครับ อ่าเนี่ย
เอาละเอาผ้าใบปูสักแผ่นหนึ่งก็
ใช่
สามารถขนได้เลย
<laughs>
นี่ ขอลองพับ
อ่ะทีนี้เมื่อกี้ น้องจิ๊กพูดถึงเรื่องของ
ค่ะ
ออกแบบมาให้แบบ เข้ากับลูกค้า
ค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ที่พี่ชอบมากก็คือตรงกลางฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้แบบบางทีขึ้นรถเพื่อนเงี้ยบางทีขึ้นรถเพื่อนเราจะถามหาก่อนเลย
ที่ชาร์จแบต
ที่ชาร์จแบตใช่
ใช่ค่ะ
เยี่ยมมากโอเค
แล้วเพื่อนก็ห่วง power bank มากเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ
แต่ที่นี่อุ้ย
มีที่ชาร์จไฟด้านหลัง
เรามีตัวปั่นไฟบนรถแสดงว่าเรื่องไฟฟ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ของคันนี้
ใช่สองจุดเลยด้านหลังช่องต่อ
ไม่ต้องแย่งกัน <laughs> เฮ้ยชอบชอบชอบเพราะนาทีนี้นะคะคนเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นโทรศัพท์เนี่ยวันหนึ่งเกินหกชั่วโมงขึ้นไป
ยูเอส บี นะครับไม่ต้องแย่งกัน เออเนี่ย ครับ
แบตไม่พอหรอกนะคะอยากไปนั่งลองนั่งด้านหน้าหน่อยได้ไหมคะพี่พลเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสักนิดนึงนะคะ
อืม อ่าได้ได้ครับลองดูครับ
และตอนนี้เรามาอยู่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะพี่พล
ครับอืม
ข้างในคือ
เป็นไงบ้างครับวัสดุอ่า
ชอบจริงๆจิ๊กชอบเลยเพราะว่าเป็นคน อยากให้ คอนโซลเนี่ย
ครับ
โล่งๆแบบเนี้ย
อืม
แต่ดูมีดีไซน์
ครับถือว่ามีดีไซน์นะครับรวมถึงวัสดุที่ใช้แล้วก็สีที่ใช้
ค่ะ
คือแบบมันเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่เลย
นี่หุ้มหนังนะคะเนี่ย
นะครับ อ่ามีหุ้มหนังด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็คือยังเน้นเรื่องของดีไซน์ที่เป็นแบบสามก้านอ่าพวงมาลัยสามก้านก็จะดูสปอร์ตแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นทรง
ค่ะ
D-shape ซึ่ง ก็ พูดตรงๆเลยเอามาจาก จี ที อาร์ เลย
อื
Nissan จีที
ม
อาร์ เลยนะครับ
feeling เวลาจับพวงมาลัยมันจะได้มากเลยนะคะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็คือมีครบนะคะ
อ่า นะครับ อ่าใช่ แล้วก็พวกส่วนส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวคันเกียร์นะครับตรงนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นคันเกียร์ไฟฟ้าคือมันก็จะวิธีการเข้าเนี่ยคือไม่ต้องมากดปุ่มอะไรเลยเราสามารถโยกเปลี่ยนเกียร์อย่างนี้ได้เลย
ตัว อืม ว้าว
อ่าเกียร์ D เกียร์ R อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
หรือ เกียร์ P ก็คือไม่ต้องมีดันขึ้นดันลงกด P อย่างนี้ได้เลย
โอ้โห
นะครับถือว่าใช้งานง่าย
โอ้สะดวกมากนะคะสะดวก
อ่า ใช่ครับ
การการการผิดพลาดได้ดีด้วย
อ่า
เพราะ R ขึ้นแล้วก็ D ก็คืออยู่ด้านล่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นปลอดภัยมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ อืม
โดยรวมภายในคือ เต็มร้อยค่ะสำหรับคันนี้
แล้วก็ตัวนี้
อ่า
พระเอกในภายในก็คือรุ่น วี แอล เท่านั้นถึงจะมี
จริงๆเป็นกระจกมองหลังที่ดูแว็บแรกคือ
เป็นไงบ้างครับ
ชอบนะคะ
ปิ๊งเลยใช่ไหมฮะคือดีไซน์ก็สวยมาก
ปิ๊งเลยคือ ไม่ต้องมีขอบเลยเหรอคะพี่พล
ใช่ดีไซน์สวยวัสดุดี
ค่ะ
แต่มันมีฟังก์ชันแฝงอยู่คือไอตัวคันโยกตัวนี้
ค่ะยังไงคะพี่พล
อ่า ก็คือถ้าเราขับรถอยู่นะครับแล้วเราโยกคันโยกตัวนี้มาด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ก็จะปรากฏภาพของด้านหลังรถเราเลย
ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขึ้นมาทันที
ใช่เป็นหน้าจอขึ้นมาเลยนะครับอ่าก็คือเผื่อกรณีที่ลูกค้า
โอ้
เดินทางแล้วก็นั่งกันหลายคนหรือบางคนบรรทุกของสเต็มหลังรถเลย
บังข้างหลังเรางี้
กระจกมองหลังนี่ใช้ไม่ได้เลยอ่าก็คือเราโยกตัวนี้เพื่อเปิดภาพขึ้นมาเลยนะครับก็ช่วยให้การเดินทางเนี่ยปลอดภัยขึ้นนะครับ
ค่ะ โอ้ ยดีมากเลย ค่ะ นี่คือ option ต่างๆคือ
อ่า
เรียกเรียกอย่างนี้ได้ไหมคะพี่พลว่าถือว่าเขาใส่ใจรายละเอียดการใช้งานลูกค้าจริงๆนะพี่พลนะ
ใช่ ใช่นี่แหละครับคือแบรนด์นิสสันเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่แบบ การออกแบบของเขาเนี่ยคือเขาเน้นเรื่องฟังก์ชันที่ได้ใช้จริง
ค่ะ
อ่าจะเป็นแนวนี้
ที่ ที่สำคัญนะคะตอนนี้ถ้าใครตัดสินใจอยากจะซื้อแล้วเนี่ยเราบอกได้คำเดียวนะคะว่าคุณจะต้องมาที่นี่ค่ะ Nissan Beat พี เค ปิ่นเกล้า
ใช่
เพราะอะไรคะพี่พลทิ้งท้ายให้พวกเราหน่อย
เพราะอะไรเพราะหนึ่งเลยณตอนนี้คือลูกค้าจะยังได้ Nissan Kicks ในราคาที่เป็นราคาพิเศษช่วงเปิดตัวนะครับทุกเกรดยังเป็นราคาพิเศษหลังจากนี้นะครับ ราคามีโอกาสที่จะปรับขึ้นนะครับขั้นต่ำคือ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วสองก็คือเรามีโปรโมชั่นที่ ออกแบบมาให้รองรับลูกค้าหลายๆกลุ่มนะครับลูกค้าอยากจะดาวน์ต่ำอยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษอะไรก็ปรึกษาที่ปรึกษาการขายเราได้เลยนะครับแล้วก็จะมีผู้จัดการเนี่ย standby ทุกวันนะครับเผื่อลูกค้าติดเงื่อนไขอะไรอยากจะให้เราช่วยตรงไหนเรายินดีเลยนะครับรวมถึงสต็อกรถเราเนี่ยตอนนี้เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยนะครับรถรุ่นนี้ หลายๆคนรอมาสักพักใหญ่ๆแล้วแต่ของเราคือพร้อมส่งมอบนะครับในทุกรุ่นทุกสีนะครับติดต่อมาได้เลยครับ
สุดยอดมากค่ะจะซื้อรถต้องได้รถทันทีนะคะนี่คือที่สุดของการบริการค่ะกับ
ใช่
Nissan Beat พี เค นะคะก็แวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้จิ๊กแล้วก็พี่พลลาทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ